ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องอ่าสีรถยนต์นะครับผม สำหรับคนที่ ทักเข้ามานะครับ เรื่องทำสี นะครับ เอารถเข้ามาได้เลยครับผม เอาเข้ามาได้เลยนะครับมาตีราคาได้เลย ครับ หรือว่ามีประกันอะไรนะครับก็ เอาประกันใบเคลมนะครับมาได้เลยติดต่อที่อู่นะครับ อู่โต ติดกับประมูลรถนะครับ เลยซอยมิตีนมานะครับ เข้ามาติดต่อได้เลยใบเคลมแล้วก็พร้อมรถครับ เตรียมหลักฐานก็คือ ใบขับขี่ สำเนาทะเบียนรถตารางกรมธรรม์นะครับ เข้ามาติดต่อได้เลย นะครับ มีทุกประกันนะครับ รับงานประกันทำสีรถยนต์ เฉียวชนนะครับ ก็จะ คุยเรื่อง สีนะครับสี เรามีเรารับประกันให้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เพราะว่าทำไปหลายคันแล้วนะครับ เพราะเราใช้สี เกรดคุณภาพนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ นะครับ มานะนะครับผมโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ นะครับ มีประกันอะไร เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ โดนชนท้ายหรือว่าโดน ฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะครับรับ ในเครือนะครับ ทั้ง ยี่สิบ กว่าบริษัทครับเข้ามาได้เลยติดต่อได้เลยนะครับ ส่วน งาน ในด้าน ช่วงล่างนะครับถ้าเพิ่มเติมช่วงล่างเราก็ทำให้นะครับ เพิ่มเติมช่วงล่าง นะครับซ่อมแม็กนะครับ แม็กสเกิร์ตนะครับ ชุดตกแต่งเรามีให้นะครับ จัดให้เลยนะครับว่าจะเอาลายไหนแบบไหนนะครับ เลือกลายได้เลยเรา ชุดแต่งนะครับ เรามี จะเอาแบบติดสเกิร์ตเพิ่มหรือว่า ตรงไหนนะครับ เรา มีบริการนะครับ จะเป็นสเกิร์ต อ่าแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับค่าทำสีค่าสเกิร์ตนะครับบวกค่าแรงไปนะครับติดตั้งให้ครับ ส่วนจะเอาแบบไหนสวยยังไงก็ ค่อย คุยกันได้นะครับราคา ก็ไม่แรงนะครับ ใช้สีเกรดดีนะครับของเราเรา ครับ เดี๋ยวจะพาไป ชม ช่าง ประกอบ นะครับ อันนี้ ช่างประกอบ ถึงไหนแล้วช่างประกอบ โอ้อันนี้รอบคันบ่เลย บ่ โอ้อันนี้รอบคัน รอบคันเลย อืม ดีแม็กดีแม็ก ช่างฟุก มัน รอบคันรอบคัน สวยๆเลย ครับ สีออกมุกๆครับเนี่ย รีวิวให้ดูเลยครับเนี่ย ใช้สีเกรดดีนะครับดูความสว่างเอ๊ยยังไม่ขัดนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ขัดนะครับ ขัดก็จะเงากว่านี้ลงเงาอีกรอบนะครับ คันนี้นะครับ นี่ รอบคันเลย สำหรับรถ ขนส่งนะครับ ขัดสี ประกอบ ครับ อันนี้ กันชนหน้า ดูความเงานะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับดูความเงา สีนะครับ ตอนอีกคันหนึ่งรอประกอบ กันชน ครับ กันชนฝากระโปรงนะครับ งานประกอบจะเยอะหน่อยครับเพราะว่าช่างประกอบไม่ทัน อันนี้ก็เริ่มประกอบไปจะขัดสี ทำความสะอาดลงเงาให้ลูกค้า ครับ นี่ก็รอ แดดร้อนมากเลย แดดร้อนแดดร้อน แต่ชอบสีคันนี้มากเลยนี่ออกขาวมุกมุกนะครับ ดูความเงา เงาเงาเลย ไอ้สี นี่ ดูสีครับดูเนื้อสีเนี่ย ดู ดูความเงาครับเนื้อสีก็ได้เลยเนี่ย ดูความเงาของเนื้อสี เป็นขาวมุกนะครับ ขาวมุกมุกมุก ยิ่งกาวแล้วบ่
นี่
เออ สนิทบ่ล่ะ
ต้องเอาเทปดึง
เออเต็มมัดไปตัว ให้มันสนิทฟ้า
เอาแบบมันหายใจบ่ออกไปเลย
เออนี่ให้มันสนิทด้วย ตัวใดที่มันบ่ดีก็ต้องบอกเขาว่า เออสีเก็บสีเก็บรอยก็ว่าไปตัว บนให้ลูกค้ามารับตายห้าด้วย บนแล้วเขาจะจม <laughs> ตรงไหนบ่ดีก็บอกเขาเลย มีห้อยมีอย่างก็ซ่อมบ่ บอกเขาตัว เกิดบ่บอกนี่บ่ได้เด้ ไปว่าช่างรู้อยู่แล้วทำไมไม่บอกให้เขาเก็บสีก่อนที่ลูกค้ามารับ อีกละ บอกให้ลูกค้ามารับ ครับ อ่ะ มันดูนาวาร่า สีดำ ดูคันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ ขัดนะครับยังประกอบยังไม่เสร็จ ดูความเงาแล้วกันครับความเงาของสีนะครับ ของเนื้อสี ครับออกสว่างหน่อย ประกอบเสร็จก็จะขัดสีขัดสีลงเงาให้นะครับทำความสะอาด ล้างแล้วก็มาลงเงาอีกรอบ ครับลงเงาด้วยฟองน้ำนะครับ ปั่น เงานะครับ อืม ดูว่าจะได้กี่นาทีเมื่อกี้ร้อน เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูลงเงา ลงเงานะครับลงเงา ดูวิธีเข้าลงเงาอีกรอบนะครับ นี่ ปั่นเงานะครับ นี่สู่การปั่นเงา ยาแล้วก็ปั่นเงารอบหนึ่งแล้วล้างเสร็จแล้ว ครับ เรียกว่าปั่นลงเงา เคลือบนะครับ ก็จะเงาเงา จะออกเงา เงาสว่างนะครับคุณดูความเงานะ อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ทำนะทำตรงนั้นดูความเงา อืม ความเงานะครับดูความเงา ส่งมอบลูกค้านะครับดูประตูนะครับประตูกับ นะดูความต่างนะครับ เห็นไหมครับ ระหว่าง ประตูหลังกับประตูหน้าครับความเงาจะต่างกันเลยนะครับ อ่า เงาคนละอย่างกันเลยนะครับ สำหรับฮุนไดนะครับ เข้าสองนาทีหรือเปล่า ครับดูความเงา ต่างกันเลย ความเงา นี่ เห็นคนเลย นี่ ครับกำลังลงเงาปั่นเงา ปั่นเงาครับปั่นเงา ปั่นเงาให้ ปั่นเงา ปั่นเงาปั่นเงา ได้หนึ่งนาทีแล้ว ปั่นเงา ปั่นเงาอีกรอบครับ ดูความเงา นี่ลงเงาอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยแตงโม แตงโมเห็นแตะตูด แตงโมเมื่อกี้เดินมาเห็นแตะตูดเลยถ่ายรูป หนึ่งนาทียังโอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนลงเงานะครับขอบคุณครับ